แล้วคลิกขวา ให้ตัวของ crosshair ที่เราใช้นะครับ กลับมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ Copy ได้ไปหน้าอื่นๆเลยนะครับ แล้วเราก็ไปหน้าอีกไฟล์หนึ่งนะครับ ซึ่งผมได้ทำการลบบล็อก แต่ว่าตัวหนังสือที่ใช้ก็เอามาใส่แล้วนะครับ เราใช้คำสั่ง purge ช่วยนะครับ เพื่อที่จะล้างตัวบล็อกที่มีก่อนหน้านั้น ซึ่งจะไม่มีตัวหนังสือของตัว text field นะครับ โดยใช้คำสั่ง purge pu space bar purge all item ครับ แล้วกด cross ครับ จากนั้นนะครับมาวางโดยใช้คำสั่ง paste path นะครับ control V กด control V ครับ อ่ากรอบก็จะมาแล้วคลิกซ้ายตรงจุดตรงนี้นะครับ จุดอ้างอิง แล้วลบจุดอ้างอิงไปนะครับ คลิกไฮไลท์แล้วใช้คำสั่ง erase พิมพ์ e space bar เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตัว text field ตัวนี้จะชื่อตามตัวนี้ ซึ่งคุณสมบัติก็เหมือนเมื่อสักครู่นะครับ เราสามารถที่จะ copy ชื่อได้นะครับ โดยกด Ctrl Shift S นะครับ ผมจะเอาชื่อรูปของไฟล์ตัวนี้มานะครับ แล้วคลิกขวาตรงช่อง file name นะครับ เลือก copy ครับ กด cancel นะครับ คลิกขวาตรงแท็บนะครับ แล้วเลือกตัวของ rename แล้วกด Ctrl V ครับ แล้วกด Enter ครับ เราจะทำการเปลี่ยน เราเลือกตัวของ Legend นะครับ ไปอยู่ที่ Main Menu นะครับ แล้วก็เลือก View ครับ และเลือก Legend นะครับ ตัวหนังสือก็จะปรับแก้ตามตัวชื่อของ Layout ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำตัวของ Text Field แบบ Attribute แบบ Text Field ตัวนี้และค่าตั้งค่าของตัวที่ผมได้บอกไว้ข้างต้นแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ